ใช่ไหม ใช่เปล่าเรียนมาใช่ไหมสมัยชั้นประถมอ่ะ <laughs> สมัยก่อนไม่มีปุ๋ยเคมีเขาไถนาเขาใช้วัวใช้ควายไถหรอก ได้ผลผลิตมาจากปิโตรเลียม ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมมัน
แต่พริกไทยนี่มันขึ้นได้ทุกต้นหรือว่า
ฮะ
ต้นที่
มันแล้วแต่ต้องให้โปร่งๆหน่อยอย่าไปเห็นใบเลยมันจะผัดใบหมดเหมือนกับต้นยางไง ไปขายกรุงเทพดูว่ากินมันขายแพง <laughs> บอกว่า ปัจจัยการผลิตไม่จำเป็นดูดินดิเห็นไหม
ค่าแรงเก็บ
ดูสิ ดูที่นู่นนะดูที่นู่น นี่ไง นี่ ไม่ถึงแล้วตัดลงมาเลยแล้วเก็บง่ายด้วย เก็บง่ายด้วย
ไม่เผื่อที่ว่าตัดนั่นก็คือแบบมันรกเผื่อถ้ามันขึ้นใหม่อะไรแบบนี้
อ๋อ ไม่มันจะแตกไปนั่นเองนี่มันก็เลื้อยอันนี้ก็ แต่รู้ว่าเขาเก็บยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่
หลายคนสงสัยที่ในเฟซผมลงในเฟซนะขึ้นเอายังไงวะนะใช่ไหม ผ่านไกลมามัน
ในร่างแดง <laughs> เร็ว
ต้องอดทนนี่ก็ได้เป็นพระเอกกัน
โอ้ ก็ถอนมาหมด
ใช่ไหมมีมาเลยกับยาวะ ในน้ำมัน พอทุ่งใหญ่มาแล้ว เก็บได้ทุ่งเหล็กมันเก็บง่ายตัวเดียว เดียวนี่ข้างเดียวนี่ใช่ไหม
ใช่
ไม่สร้างภาพของที่ก็ไอ้รัฐมาอุดหนุน พอผักว่าอะไรใช่ไหมเราก็นั่นได้ด้วยเสร็จแล้วเป็นเกษตรกรมันต้องออกไปมั่งตลาดอะ ที่หลายคนเขาสงสัยมันเก็บยังไงวะ
ไม่ตอนแรกนึกว่ามันติดต้นอะไร
เอาลงยังไง เกือบเต็มแล้วกระสอบนี้กระสอบนี้12 กิโล แต่สั่งได้เราก็ย่างก็สั่งเรียนย่าง ส่วนใหญ่ไปทำไม่ได้แต่ครึ่งทีนี่ ครึ่งมันที
ได้
ไม่ได้แต่ครึ่งมันทีข้างเดียว นี่เสร็จหนึ่งในสามเนี่ย
ประมาณคิดว่าตอนนี้ได้ประมาณเดี๋ยวเราคำนวณได้เลยใช่ไหม
1ใน 3 บาทแล้วมัน ล้น นี่ ต้องรอบขอบแล้วคนเราทำไมไม่ใช่ไหม ความรอบขอบนี่เป็นเรื่องสำคัญพอยัง1 ใน
กี่โล
3เนี่ยแป๊บเดียว ถ้าคิดเป็นเงินอะ
ขายกิโลละร้อย
ปลาหมูอะไรต้มหมูชมวงอะไรนะครับ เป็นแบบชมวงใบเล็ก นี่ถ้าคือเราต้องให้มันโปร่งนะคือเป็นนู่นแหละมันก็เป็นร่มเงาเรียกต้นเลย ไอ้นี่ได้มาได้เฉพาะมะพร้าวต้นนี้ได้ไป5 กิโล นะครับ ที่คุณโทรมาแล้วนะผมกำลังเนี่ยเก็บไปนี่อยู่
เรากำลังเก็บ
มะพร้าวไม่มีลูกก็ยังได้สตังค์นะครับดูดิ แล้วถ้าว่าใช้บันไดก็ได้นะบันไดเนี้ย เป็นความสูงแล้วก็ แล้วก็ปี35คือแปลงที่เรายืนอยู่เนี่ย ปลูกปี35นะครับปลูกมาทุเรียน ระยะห่าง12 เมตรแล้วก็แซมด้วย ต้นเหลียงครับต้นเหลียงคือ เป็นพวกที่อยู่ในตระกูลกับเดียวกับสตอนะครับ ก็ไอพริกไทยนี่มาปลูกเมื่อปี 2547 นะครับก็รวมเวลาประมาณก็ 13 ปีแล้วที่เห็นต้นนี้ประมาณ 13 ปีนะครับเดี๋ยวจะเก็บดูนะ 13 ปีต้นนี้ อย่าง ไม่ต่ำกว่า 30 กิโลพริกสดนะครับ เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยพอเห็นว่ามันสุกแล้วทีนี้เราจะเอาไปทำพริกไทย แห้งคือพริกไทยดำนะครับ
วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่พริกไทยที่เก็บ
ก็ประมาณอยู่ตกราวๆ10 กิโล5 ถึง 10 กิโลแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ สั่ง ก็กิโลไปขายส่งกิโลละ100พริกไทยอ่อนเป็นพริกไทยอ่อนนะครับ ก็เก็บทุกวัน เก็บทุกวันพร้อมกับไอ้ผักเหลียง นะครับไปส่งลูกค้าอันนี้คือรายได้รายวันที่ได้ทุกวันไม่มีวันหยุด นะครับก็ถือว่า 2,000 บาทต่อวันนั้นได้ทุกวันนะครับ 2,000 บาทได้ทุกวัน แบบเศรษฐกิจแบบพอเพียงไม่โลภมาก <laughs>